สวัสดีค่ะพ่อค่ำค่ะ
สวัสดีครับคุณพ่อคำครับ
เป็นไง
สวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อค่ำค่ะ ในงวดวันที่
ครับผม
สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ
ครับผม มีโอกาสได้มาติดตาม คุณพ่อครับผมไปฝาก เอฟ ซี นะครับเนาะมาติดตามแนวทางไปฝาก เอฟ ซี ได้ข่าวว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นเป็นคนฝันแม่นฝันเด็ดฝันดีดีเพิ่นว่าบ่าวทองพูนกับสาวหนิงกะเรื่อยมาหาคุณพ่อมาขอแนวทางไปฝาก เอฟ ซี ครับผม ครับ
ค่ะ เป็นคลิปแรกเนาะค่ะ เป็นคลิปแรกของคุณพ่อค่ะ
ครับ
ที่คุณพ่อสิมาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง คุณพ่อฝันมื้อใดคุณพ่อ
ฝันมือต่อวีกเลยครับ
ฝันต่อวีกเนาะ
ต่อวิกต่องวดเลย
ต่อวีก
ฝันจังไดเว้าสู่ฟังเลยค่ะ
ฝันว่าได้ปลามาพัดผู้ที่มาแบ่งให้เพิ่นอุ้มลูกมาก็เลยให้เพิ่นให้เพิ่นแบ่งให้คนละครึ่ง
คุณพ่อนี่ได้ปลามา
ได้ปลามาตัวหนึ่ง
ได้ปลามาตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งกับคนที่อุ้มลูกคนที่มาแพงแบ่งให้น่ะก็อุ้มลูกมา
อุ้มลูกมาเป็นผู้หญิงเนาะ
ผู้หญิง
ค่ะ อุ้มลูกน้อยมา
อุ้มลูกน้อยมา
ละมาขอแบ่งปลาบ่หรือว่าจังได
เขาแบ บอพ่อนี่ก็บอกให้เขามาแบ่งให้
พ่อบอกให้ผู้หญิงคนนั้นแบ่งปลาให้
ครับ
ค่ะบัดนี้แบ่งบ่บัดนี้
ก็แบ่งสิ
เขาก็แบ่งให้
ก็แบ่งให้
อืม ปลาตัวหนึ่งนั่นแบ่งเป็นสองส่วนบ่คะ
สองส่วน
อืม ปลาตัวหนึ่งแบ่งเป็นสองส่วนเนาะ
สุดก่อนนี่ก็ให้แบ่งคืออันใดสุดก่อนนี่ก็ดี
สุดก่อนคุณพ่อก็ฝันแบบนี้บ่คะ
ฝันแบบนี้จะว่าหางปลาหางขาด
แต่ว่าเป็นปลาหางขาด
ปลาหางขาด
อืม สุดก่อน
มีมีมีหยังกินหางมันกินหยังมันมันเอาเอากระซังมาต่อโตมันขาดก็เอาทิ่มไปวะ
ค่ะ
ก็ต้นก็เขาก็แฝงให้
แบ่งให้แต่ว่าเลขมันออกแปดหนึ่งเนาะ
แบ่งให้ แปดหนึ่ง
คุณพ่องวดก่อนคุณพ่อก็ให้แปดหนึ่งแม่นบ่ตีเป็นแปดหนึ่งแม่นบ่คุณพ่อ
ก็ตีแต่ว่าเจ้าของเอาไม่ได้เอาเลขฝันเจ้าของไปไปเอาเลขเขาอื่น
อืม อืม ก็เลยพลาดไปเนาะคุณพ่อ
เลยพลาด
ค่ะ
แบบแบบหมอนี่แหละ
ค่ะ
หมอ
แล้วงวดนี้เนาะ แล้วงวดนี้คุณพ่อนี่ ฝันว่าได้ปลามาตัวหนึ่งแล้วมีผู้หญิง
อุ้มลูกมา
อุ้มลูกน้อย อุ้มลูกน้อยมา
มาเออมาแบ่งปลานั่นให้
มาแบ่งปลาให้คุณพ่อ คุณพ่อนี่ให้ผู้หญิงผู้นั้น
เออ อืม
แบ่งปลาให้เนาะค่ะปลาตัวหนึ่งแบ่งเป็นสองส่วนเพิ่นว่าแล้วคุณพ่อสิให้ตัวเลขตัวใดล่ะบัดนี้
อืม คือแบ่งปลานี่ปลาก็เป็นแปดเนาะแบ่งกันออกให้คนละชิ้นมันก็ปลาก็เป็นแปด
ค่ะ ค่ะ
แบ่งออกแล้วก็ปลาตัวหนึ่งก็เป็นแปดหนึ่งห้าสิบ
แปดหนึ่งห้า
พอสิสิบแปดว่าอย่างไรเนี่ย
แปดหนึ่งห้า
พอพอตีแนวนี้
ตีเนี่ย
ค่ะ ปลานี่แบ่งออกเป็นสองส่วน
สองส่วนคือแปดสองแปดยังไม่สิละแล้วแต่สิอันนี้
แปดสองติดไว้นำเนาะคุณพ่อ
ที่ไปนำ
เพราะว่าเทื่อแรกคุณพ่อเพิ่นฝัน
ปลาตัวเดียวมันมาแพ้ครึ่งนี่นะ
ค่ะ ตอนคุณพ่อฝันตอนแรกงวดว่าหันนี่ คุณพ่อได้แบ่งปลาออก เป็นเคิงบ่เป็นสองส่วน
แบ่งออกไปคือกันแต่ว่าหางมันขาดตัวนี้
แต่ว่าหางมันขาดเนาะค่ะ
หางขาด ปลาหาง
<laughs>
แต่ตัวนี้หางบ่ขาดแม่นบ่
ขาด
หางว่าขาดตัวเต็มตัวเลย
ค่ะ เป็นปลาหยังล่ะคุณพ่อในความฝันเป็นปลา
ปลาคอนี่แหละ
อืมปลาคอใหญ่
คอ
ปลาคอ
งวดก่อนก็เป็นปลาคอแม่นบ่
ปลาคอคือกันแต่ว่าแม่ยังกระปูเฮือยังก็กินหางมันขาดไปเบิดแล้ว
อืม อื
เป็นปลาฝันเห็นปลาตัวหนึ่งมันบอกคุณพ่อ
ม
ปลาตัวหนึ่งคือกัน
งวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะแปดหนึ่ง
อืม
ผ่าน
คุณพ่อก็ให้
หนึ่งแปด
มา
แปดหนึ่ง
ครับ
งวดก่อนกับเขาของคุณพ่อ
อืม
แต่คุณพ่อบ่ได้ซื้อเนาะค่ะ
บ่ได้เอา
บ่ได้เอาไปเอาเลขของผู้อื่นเพิ่นว่า
ที่แบบ พอร้านนี่แหละแบบซื้อออกมาบ่ได้นี่
ค่ะ ค่ะ แล้วงวดนี้คุณพ่อก็ฝันแบบเก่าเพิ่นว่า ต่อวีกต่องวดเนาะค่ะฝันว่าได้ปลามาแล้วมีผู้หญิงอุ้มลูกน้อยมามาหาคุณพ่อก็เลยใส่ผู้หญิงคนนั้นแบ่งปลาให้เนาะค่ะ
เออครับครับ
ครับ
ค่ะ แล้วผู้หญิงผู้นั้นก็ได้แบ่งให้คุณพ่อคือกัน
แบ่ง
อืมสิบ่มาสี่หนึ่งซะว่าล่ะคุณพ่อ
คุณ
ใช่ล่ะ
ผู้หญิงอุ้มลูกอยู่ไหม
ก็บ่แน่แล้วครับ
อืมเนาะครับเนาะแต่ว่า
ทีหนึ่งสองสองแปดถึงสอง ห้าสี่คือยังเป็นว่าสิแล้ว
ก็ให้ เอฟ ซี เพิ่นเอาไปตีเอาเนาะแต่ว่าคุณพ่อเพิ่นก็ตีมาให้แล้วแต่ว่าถ้า
ครับเดียว อืม
ท่านผู้ชมเพิ่นมีความคิดเห็นแตกต่างไปจากที่คุณพ่อเพิ่นให้มาก็ให้เพิ่น
คือว่าปลานี่ปลานี่ว่าแปดละนี่คิดตี
คอมเมนต์ครับ ครับปลานี่
ค่ะ
ตีเบิ่งนะ
แปดคักๆแต่ว่ามาแบ่งครึ่ง
แปดเลย แบ่งออกมาก็ปลาตัวหนึ่งก็แปดหนึ่งสองไปสี่คือแปดหนึ่งสี่ แปดห้านี่ก็เอามือมือไปจับจะสี่ก็ห้า
ครับ
อืม
ปลาแปด
ค่ะ
โอ้ก็คันมันออกมาแล้วมันแปลถือ
อืมแต่ว่าบ่ทันออกนี่แปลยากเนาะครับเนาะบ่
ค่ะ
มันแปลยาก
เห็นเป็นโตเนาะถ้ามา
ค่ะ
อ่า
เป็นโตเนี่ยจังสิง่ายเนี่ยคุณพ่อเนาะ
เออ ครับครับ
แต่ว่าถ้าให้มาปริศนานี่ก็ต้อง
เอาตัวมักอีหลีในความฝันนี่
ซอยกันแปลครับ
คุณพ่อมักตัวใด ในใจคุณพ่อนี่มักตัวใด
แปดหาแล้ว
แปดห้าอ่ะ
คุณพ่อมักแปดห้าเนาะ
เอาแปดห้าคุณพ่อไปเลยครับผมคุณพ่อ
แปดหา
มักแปดห้า
มักแปดห้าเนาะ
สองตัวนี่แปดห้า
แปดหาก็แปดสองนี่แหละ
บะ กับแปดสองเนาะค่ะ
ครับ
บาดนี้สามตัวมีบ่ ที่มักอีหลีมีบ่
โอ้ยแปดอัน แปดสอง ปลาตัวหนึ่งแม่บอก
ครับ
ค่ะ
แปดสองหนึ่ง
แปดสองหนึ่ง
แปดสองหนึ่งสามตัว
หรือแปดห้าหนึ่งนี่แหละ
แปดสองหนึ่งกับแปดห้าหนึ่ง
ก็แปดห้าหนึ่งคือคือคือเอานะ
ครับ
มากแม่นบอกคุณพ่อ
ครับ
แปดสองหนึ่งกับแปดห้าหนึ่ง ไปตัดเลนเอาเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับครับ
ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อค่ำค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะค่ะ
เคยฝันแต่เก่ามีมีมีแต่แก่เป็นปัญหาหมด
ครับ
ค่ะ
อันเลย
บ่เคยมาเป็นโตให้เห็นเลยแต่ว่าแปลนี่ก็เข้าปั๊บปั๊บเลยเนาะคุณพ่อเนาะ
บ่บ่มาเป็นโตมีแต่มี เออมีแต่แปลแปลเป็นป้าก็เป็นแปด
อืม อืมแต่มาตัว
ค่ะ
ให้เขาแบ่งครึ่งก็ครึ่งแล้วมันก็
หนึ่งก็คือตัวหนึ่ง
เป็นมันก็เป็นสองครึ่งแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
แปดสองสี่คือจังได้จังซี่นะแปดสองหนึ่งคือจังซี่นะ
แปดหนึ่งมาแล้ว ค่ะ แปดหนึ่งมาแล้ว อาจสิแปดสองก็ได้เนาะคุณพ่อเนาะ
เออ คันอันนั้นมือเฮา ว่าแปดหาหนึ่งนี่ยังก็จังเลยแต่ว่าแปดว่ามีซั่นดอกความฝัน
ครับ อืมแปดว่ามี
แปดว่ามี
ความฝันของพ่อ
ค่ะ
ฝันเห็นปลาเนาะ
เออ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ
ครับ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 
ค่ะก็วิเคราะห์พิจารณาเอาค่ะท่านผู้ชมมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นเนาะค่ะ
อืม
ค่ะขอบคุณพ่อคำหลายๆค่ะบ่เพียงตัวเลขขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อค่ำค่ะ พ่อค่ำนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ปลาคอมาตัวหนึ่งเพิ่นว่าค่ะ แล้วเพิ่นเห็น ผู้หญิงเนาะค่ะกับลูกน้อยอุ้มลูกน้อยมาเพิ่นว่าค่ะ เป็นแม่ลูกอ่อนเพิ่นว่าค่ะ อุ้มลูกน้อยมา มาหาพ่อค่ำเนาะค่ะมาเล่นน้ำแล้วพ่อค่ำเพิ่นก็เลยใส่ผู้หญิงผู้นั้นเนาะค่ะ แบ่งปลาให้เพิ่นว่าค่ะ แบ่งให้พ่อแน่แบ่งเป็นสองส่วนเพิ่นว่าค่ะ แล้วผู้หญิงผู้นั้นก็ได้แบ่งปลา คอตัวหนึ่งนั่นออกเป็นสองส่วนเนาะค่ะ พ่อค่ำเพิ่นก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ เป็นเลขสามโตวกับสองโตวเนาะค่ะ เลขสามโตวแปดสองหนึ่งแปดสองหนึ่งเป็นเลขตีจากฝันค่ะพ่อค่ำเพิ่นว่า แปดนี่มาจากปลาเนาะค่ะปลาตีเป็นแปดเพิ่นว่าสองนี่ก็คือแบ่งออกเป็นสองส่วนเพิ่นว่าค่ะ ตีเป็นสองเพิ่นว่า ส่วนหนึ่งปลาตัวเดียวเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยตีเป็นหนึ่งเนาะค่ะ ได้มาเป็นเลขสามตัวแปดสองหนึ่งเป็นเลขตีจากฝันค่ะ อีกคุ้มหนึ่งค่ะเลขสามตัวแปดหาหนึ่งแปดหาหนึ่งเนาะค่ะแปดมาตรไสแปดนี่เป็นน้ำของปลาเพิ่นว่าปลาเป็นแปดเนาะค่ะหานี่ก็คือมือเพิ่นว่ามือหานิ้วแบ่งเนาะค่ะ เป็นหาเพิ่นว่าปลาตัวหนึ่งเพิ่นก็เลยตีเป็นแปดหาหนึ่งค่ะ ค่ะส่วนเลขสองตัวคุณพ่อเพิ่นให้มาแปดหาเนาะค่ะกับแปดสองแปดหานี่เป็นเลขตีจากฝันปลาเป็นแปดมือเป็นหาเพิ่นว่าค่ะแปดสองนี่ปลาเป็นแปดแบ่งออกเป็นสองส่วนเนาะค่ะ คุณพ่อเพิ่นก็เลยให้เป็นแปดสองนำค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อค่ำค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมเด้อค่ะ ตัดกับหมุน ตัดกับหมุนนำในกันไว้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮงเฮงหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขุสุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆ มาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ